นางแอน นี่ข้าเป็นแม่เองนะ อุ้มท้องเลี้ยงเองมาตั้งแต่ตีเท่าฝาหอย เดี๋ยวนี้ยังมีหน้ากล้ามาด่าแม่ ไม่มีความสำนึกเลยเหรอ ฮะ นั่นคือเสียงของป้ายิ้มที่กำลังด่าว่าลูกสาวเพียงคนเดียวที่อายุเลยเลขสองเข้าไปแล้ว ก็ถ้าฉันไม่ด่าแม่ก็จะใจอ่อนให้ไอ้คนพวกนั้นอีกนะสิ ทีด่าฉันแม่ยังด่าได้ ทำไมไม่ลองด่าพี่น้องของแม่ดูบ้างเล่า เอาเถอะเอาเถอะแม่ยิ้ม ปล่อยลูกมันไปอย่าไปใส่ใจมันนักเลย นางแอนเป็นหญิงสาวที่มีความเฉลียวฉลาดและออกจะแกมโกงอยู่เล็กน้อย ทั้งเธอยังเป็นคนปากร้ายปากจัด ใครทำอะไรไม่ถูกใจก็จะพ่นคำด่าออกไปในทันที ไม่เว้นแม้แต่กับพ่อแม่ของเธอเองก็ตาม ซึ่งก็มีหลายคนพูดอยู่ว่า แอนมันควรจะมีเชื้อสายปากจัดเหมือนย่าทวดของมันแน่ๆ ฉันเคยได้ยินว่าย่าทวดของมันน่ะ ปากจัดอย่างกับอะไรดี นี่ ฉันได้ยินนะ ถ้าอยากจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของฉันหรือครอบครัวก็มาพูดใกล้ๆดีมะ อยากสอนเรื่องไหนเดี๋ยวฉันบอกให้ จะได้ไม่ต้องทำมาเป็นกระซิบกระซาบกันแบบนี้ หาว่าโคตรเหง้าฉันปากจัด โคตรเหง้าพวกเองคงดีมากละมั้ง พี่แอน พี่ทำท่าดุแบบนั้นจะมีใครอยากได้ไปทำลูกทำเมียล่ะ หุบปากไปเลยนะ จะมีใครหรือไม่มีมันก็เรื่องของฉัน ไม่ต้องมายุ่ง หาเมียให้ได้ก่อนเถอะแล้วค่อยมาว่าคนอื่นนะ พอได้ยินนางแอนว่าอย่างนั้น พวกเขาก็ไม่กล้าจะต่อล้อต่อเถียงกับเธออีก เพราะรู้ดีว่ามันไม่มีประโยชน์ แม้ว่าเธอจะฉลาดและเก่งกาจไม่ค่อยสนใจใคร ทว่าเธอก็แอบชอบชายหนุ่มอยู่คนหนึ่งที่ชื่อนายหลางอยู่ ก็คงจะเป็นเรื่องปกติที่สาวอย่างเธอจะชอบคนหน้าตาดี อีกทั้งชายหนุ่มยังขยัน รู้จักทำมาหากิน ไม่เกียจคร้านการงาน หลาง กินอะไรมาแล้วหรือยัง วันนี้ฉันทำสาคูไส้หมูนะ เอาไปกินหน่อยไหม ฉันให้ ก็ดีนะ ว่าแต่ขายยังไงล่ะ ก็ฉันบอกแล้วไงว่าจะให้ นางแอนพยายามใจเย็น เพราะถ้าขืนออกปากด่าออกไป มีหวังในหลางได้กลัวจนเพ่นหนี แล้วเธอจะไม่มีโอกาสได้คุยกับเขาเป็นแน่ พ่อแม่ของนางแอนก็รู้ว่าลูกสาวนั้นชมชอบในตัวของนายหลาง ซึ่งพ่อก็ไม่ได้ว่าหรือขัดขวางอะไร เพราะนอกจากลูกสาวจะไม่ฟังแล้ว เธอยังด่าสวนอีกต่างหาก แต่คนเป็นแม่นั้นคิดไม่เหมือนพ่อ ถึงจะทำให้ลูกสาวไม่พอใจ แม่ก็จะพูดจนกว่าลูกสาวจะเป็นฝ่ายยอม ไอ้หลางน่ะมันโง่จะตาย ต้องให้มีคนคอยสอนคอยบอกอยู่ตลอด เอ็งจะไปคว้าเอาคนพรรค์นั้นมาเป็นผัวจริงๆเหรอวะ แม่ว่าเอ็งหาใหม่ดีกว่านะ คนเรามันก็มีโง่มีฉลาดบ้างนั่นแหละแม่ ขนาดควายที่โดนคนด่าว่าโง่มันยังฉลาดได้เลย บางทีแม่หรือฉันก็มีครั้งที่โง่บ้างเหมือนกันนั่นแหละนะ ผู้เป็นแม่เมื่อได้ฟังดังนั้นก็จ้องเขม็งตาแข็งไปที่ลูกสาว คงจะโกรธแต่ไม่รู้จะด่าว่าอย่างไรดี ตัวของพ่อนางแอนก็หัวเราะเสียงทุ้มชอบใจอยู่ในลำคอ ก็บอกแล้วว่าอย่าไปว่าอะไรกับมัน เดี๋ยวมันจะเทศนากลับมาให้หรอก ไม่ช่วยสอนแล้วยังจะมีหน้ามาพูดอีกเหรอ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นนางแอนที่เป็นฝ่ายชวนนายหลางคุย เพราะว่านายหลางนั้นเอาแต่นั่งงง ทำหน้าเหมือนไม่เข้าใจในสิ่งที่นางแอนพูดออกมา จนนางแอนที่ปกติเป็นคนใจร้อนและปากจัดอยู่แล้ว ก็เกือบจะหลุดปากด่าไปหลายครา พี่หลางไม่ค่อยพูดเลยนะ ไม่อยากจะคุยกับฉันเหรอ นางแอนเอ่ยปากถามเสียงอ่อน พลางกระเถิบเข้าไปใกล้นายหลาง ฝ่ายนายหลางที่ไม่เคยมีหญิงใดเข้าใกล้ถึงขนาดนี้ก็ทำเอาใจเต้นแรง แต่เขาก็ยังมีสำนึกคิดว่าดูไม่งาม และไม่ควรจึงได้กระเถิบหนี เออ เปล่า พี่คุยไม่เก่ง ก็เลยชอบอยู่เงียบๆนะ และแล้วความคิดที่ไม่ดีก็บังเกิดขึ้นภายในใจของนางแอนจนได้ เธอเอื้อมมือไปจับมือของนายหลางไว้แน่น ก่อนจะทำการกอดแขนของอีกฝ่ายเอาไว้ เวลานั้นท้องฟ้าก็เริ่มส่งเสียงคำรามเหมือนจะเป็นใจให้กับความคิดของนางแอนอย่างบอกไม่ถูก เฮ้ย นายหลางอุทานเสียงหลงพร้อมกับโผเข้ากอดนางแอนเอาไว้ด้วยความตกใจ ขณะนั้นนางแอนก็เริ่มยิ้มเจ้าเล่ห์แล้วพูดออกมาว่า พี่หลาง พี่ทำแบบนี้ฉันเสียหายนะ ถ้าพี่ไม่ยอมให้พ่อแม่ของพี่มาคุยกับพ่อแม่ของฉันถึงเรื่องแต่งงานของเรา ฉันคงจะอับอายมากไปแน่ ยังไงนะ แต่ว่าเรายังไม่ได้มีอะไรเกินเลยกันนี่ แล้วเอ็งก็เป็นคนที่เข้ามาหาพี่ด้วย พูดแบบนี้หมายความว่าจะไม่รับใช่ไหม นางแอนขึ้นเสียงใส่นายหลางจนเขาสะดุ้ง แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม นายหลางก็ยังคงปฏิเสธว่าตนไม่ผิด หากจะให้เขายอมรับจนถึงขั้นยอมเป็นสามี ก็คงจะไม่ได้ ปกติก็คิดอะไรไม่ทันคนไม่ใช่เหรอ แล้วจะมาฉลาดอะไรเอาตอนนี้ล่ะเนี่ย นางแอนหันไปทางอื่นพร้อมทั้งบ่นเสียงเบา เมื่อเห็นว่าพูดดีๆแล้วไม่ได้ผล เธอจึงด่าและขู่บังคับเขาไปว่า ถ้าพี่ไม่ยอมมาขอฉัน ฉันจะจ้างคนไปเผาไร่ของพี่ซะให้หมดเลย นางแอนรู้ดีว่าสิ่งที่ทำนั้นไม่ถูกต้อง และไม่ควรจะให้ใครเอาเป็นเยี่ยงอย่าง ส่วนฝ่ายนายหลางก็กลัวจึงได้จำใจยอม แม้ว่ามันจะเป็นแค่คำขู่ก็ตาม เขาได้แต่รอให้ฝนฟ้าสงบก็จะเดินกลับบ้านไปพร้อมทั้งบอกพ่อกับแม่ว่า เขาจะต้องไปเป็นสามีของนางแอน ฝ่ายพ่อแม่ก็ตกใจที่อยู่ๆลูกชายได้เอ่ยเช่นนั้น จึงได้สอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด เอ็งจะโง่ไปเสียทุกเรื่องเลยเหรอ ให้ตายสิ เกิดเป็นผู้ชายทั้งที แต่ทำไมถึงได้คิดไม่เป็น แม่อยากจะเป็นลมมาตรงนี้ซะเลย แม่ของนายหลางเอ่ยขึ้นอย่างอารมณ์เสีย หลังจากที่ได้รับรู้ความจริงจากลูกชาย ตรงนี้มันอยู่ตรงขื่อบ้าน ถ้าแม่อยากจะเป็นลมจริงๆ ฉันว่าแม่เป็นลมบนที่นอนดีกว่านะจ๊ะ แม่กำลังด่าเองอยู่นะไอ้หลาง มีสักเรื่องไหมที่เองจะสามารถแก้ปัญหาให้ตัวเองได้ ตอนท้องแม่คงจะกินอะไรผิดสำแดงเองถึงได้โง่โง่แบบนี้เนี่ย แม่ตอบกลับเขาด้วยถ้อยคำที่ไม่ค่อยจะดีนัก ซึ่งนายหลางก็ได้แต่ก้มหน้างุด แล้วตกลงแม่จะให้ฉันแต่งงานกับแอนไหม ตอนแรกแม่ของนายหลางก็ไม่ยอม เพราะว่าไม่อยากจะได้นางแอนมาเป็นสะใภ้ แต่นางแอนก็มาพูดอยู่ตรงหน้าบ้านทุกวันว่าเมื่อไหร่นายหลางจะไปขอเธอสักที ซึ่งเธอนั้นก็ไม่ได้มีความอับอายใดๆเลย ถ้าไม่ทำตามที่ฉันพูด ฉันประจานได้เลยนะ อยากจะลองดูไหมล่ะ ในเวลาต่อมาแม่ของนายหลางก็ได้มาคุยกับพ่อแม่ของนางแอน เรื่องที่ต้องมาขอนางแอนไปเป็นสะใภ้ ซึ่งแม่ของนางแอนก็ได้เรียกค่าสินสอดไปมากพอควร ด้วยความเป็นคนเห็นแก่เงิน แม่ของนายหลางก็พยายามต่อแล้วต่ออีก แต่อีกฝ่ายก็ไม่ยอม แหม ต่อกันง่ายๆอย่างกับเป็นผักเป็นปลาในตลาดเลยนะ ก็จะให้ทำยังไงเล่า เรียกเยอะขนาดนั้นฉันไม่ไหวหรอกนะ เอาอย่างนี้ไหมล่ะ หากพ่อขวัญกับแม่ยิ้มจะเอาสินสอดเท่านั้น ฉันก็จะหามาให้ แต่เรื่องค่าจัดงานแต่งทางฝ่ายเจ้าสาวต้องจัดการนะ ถ้าไม่อย่างนั้น งานแต่งก็คงเกิดขึ้นไม่ได้หรอก ได้สิ ไม่มีปัญหาหรอก คำตอบนั้นหาได้ออกมาจากปากของสองสามีภรรยาผู้มีนิสัยเห็นแก่เงินไม่ แต่กลับออกมาจากปากของนางแอนเอง ผู้เป็นแม่ก็ได้แต่หันมามองนางแอนพลางทำตาขวางใส่ เพราะว่าไม่พอใจที่ลูกตอบตกลงง่ายๆเช่นนั้น ถ้าอย่างนั้นก็เอาตามนี้เลยก็แล้วกันนะ เอาละกลับกันเถอะ พ่อมึง ไอ้หลาง รีบกลับเดี๋ยวมีคนเปลี่ยนใจ เดี๋ยวสิ เดี๋ยว แม่ของนางแอนเรียกตามในขณะที่ครอบครัวของนายหลางรีบจ้ำอ้าวลงเรือนไป เพียงไม่กี่อึดใจ อีกฝ่ายก็เดินไปไกลแล้ว ซึ่งคงจะยากที่จะหันมาฟัง เมื่อแม่ของนางแอนเห็นเช่นนั้นก็รู้สึกโมโหลูกสาวเป็นอย่างมาก นางแอน ทำไมเองถึงได้ไปตอบตกลงง่ายๆแบบนั้นล่ะ ทำไมไม่หวงตัวบ้าง แม่อย่ามาถามอะไรโง่ๆหน่อยได้ไหม ถ้าขืนฉันทำตามที่แม่กับพ่อต้องการ ชาตินี้ฉันคงไม่มีผัวกันพอดี อุตส่าห์หลอกล่อมันได้ทั้งที แต่จะมาพังเพราะพ่อกับแม่เนี่ย ฉันไม่ยอมหรอกนะ เรื่องเห็นแก่เงินน่ะเพลาๆลงบ้างเถอะ วันหนึ่งแม่ตายไป เงินสลึงหนึ่งแม่ก็เอาไปไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละ วะ นางลูกคนนี้นี่ ถึงกับแช่งแม่ตัวเองเลยเหรอวะ แล้วลงทุนหลอกผู้ชายแบบนั้น ผู้หญิงดีๆที่ไหนเขาจะทำกัน ถ้ามีลูกสาวขึ้นมาไม่ต้องไปแนะนำวิธีนี้นะ ใครรู้เข้าก็คงจะขายหน้าเข้าไปทั่ว ฉันก็แค่ยกตัวอย่างเฉยๆ ไม่ได้ตั้งใจจะแช่งสักหน่อย แล้วฉันก็คงจะไม่เอาเรื่องนี้ไปพูดกับใครหรอก แม่วางใจเถอะนะ และแล้วงานแต่งงานระหว่างชายโง่กับหญิงเจ้าเล่ห์ก็ได้เกิดขึ้น ชาวบ้านก็ได้แต่นึกสงสัยว่าสองคนนี้มาแต่งงานกันได้อย่างไร แต่ก็ไม่มีใครได้รับคำตอบเลยสักคน โดยในช่วงแรกที่ทั้งสองได้เป็นสามีภรรยากันนั้น นางแอนก็มาอาศัยอยู่ที่บ้านของพ่อกับแม่ของนายหลาง เธอเองก็พยายามทำหน้าที่สะใภ้ให้ดีที่สุด แม่จ๊ะ พรุ่งนี้แม่อยากจะกินอะไรล่ะ ฉันจะทำเอาไว้ให้ก่อนออกไปทำงาน นางแอนเอ่ยถามอย่างใจเย็น ทั้งที่เธอไม่ใช่คนเช่นนั้นเลย แต่เพื่ออยากให้อีกฝ่ายประทับใจเธอจึงยอม ข้าน่ะไม่ใช่แม่ของเอง ไม่ต้องมาเรียกเขาว่าแม่หรอก แม่ของนายหลางนั้นแสดงออกมาว่าไม่ชอบใจสะใภ้คนนี้ ซึ่งสาเหตุก็มาจากการที่หญิงสาวทำตัวเกินงาม ตนเป็นฝ่ายเข้าหาผู้ชายแท้ๆ แต่กลับต้องให้ฝ่ายชายเสียเงินเสียทองอีก เออ พรุ่งนี้จะกินอะไรล่ะอีแก ฉันจะได้ไปบอกให้ลูกชายหน้าโง่ของแกมันหามาให้ คำพูดของลูกสะใภ้ทำเอาแม่ของนายหลางถึงกับอึ้งจนอ้าปากค้าง ขณะนั้นนายหลางที่บังเอิญมาได้ยินพอดีจึงได้ถามนางแอนไปว่า ทำไมถึงได้พูดกับแม่แบบนั้นล่ะ ทำไมฉันจะพูดไม่ได้เล่า ก็แม่พี่ไม่ยอมให้ฉันเรียกว่าแม่ ฉันก็เลยเรียกอีแก่ ฉันอุตส่าห์ตามใจแล้วนะ อย่ามาว่าฉันนะ ฉันไม่ได้ผิด อยู่กันไปนานวันเข้าจนหลายเดือน นางแอนก็ทำตัวเหมือนเป็นเพื่อนของพ่อแม่สามีไปทุกวัน โดนด่ามาอย่างไรเธอก็สวนกลับไปอย่างนั้น แม้แต่ญาติของฝ่ายสามีที่ทำตัวชอบสอนคนอื่น เธอก็ไม่ไว้หน้า ไอ้หลาง แม่พูดตามตรงเลยนะว่าเมียเองคนนี้น่ะ มันเหลือเกินจริงๆ นี่ถ้าเองไม่โง่ เองก็คงไม่ได้มันมาเป็นเมียหรอก แต่แอนมันก็ฉลาดนะแม่ ทำอะไรก็คล่องไปหมดเลย เออ ก็เพราะมันฉลาดแล้วก็เองโง่นั่นแหละ ข้าก็เลยได้ลูกสะใภ้ปากเสียอย่างมันมานี่ยังไงเล่า ผู้เป็นแม่ด่าสวนลูกชายที่แสนจะไม่รู้เรื่องอะไรเลย แม้ว่าเขาจะมีอายุมาก พอที่จะเข้าใจอะไรหลายอย่างแล้วก็ตาม แต่ตอนนี้เขาก็ยังคงเกาศีรษะพร้อมกับสีหน้าที่สื่อถึงความมึนงงอยู่ นางแอนเอ้ย กระดุมเสื้อพ่อมันหลุดไปเม็ดหนึ่ง ยังไงก็ช่วยเย็บให้หน่อยนะ อ้าว เมียพ่อก็มีทำไมไม่ใช้เล่า มาใช้ฉันทำไมเนี่ย ฉันไม่ได้ว่างขนาดนั้นนะ แค่ออกไปทำงานก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว ขนาดพ่อสามีที่พูดจาดีนางแอนก็ยังไม่ไว้หน้า แต่ด้วยวุฒิภาวะพ่อจึงไม่ได้ว่าอะไรออกไป ซึ่งการที่เธอไม่มีความเกรงใจต่อผู้ใหญ่เลย ทั้งคำพูดคำจาของเธอ มันก็ทำให้แม่ผัวที่รู้สึกไม่ชอบใจในตัวของเธออยู่แล้ว ยิ่งไม่พอใจมากขึ้นไปอีก และอยากจะให้ลูกชายเลิกรากับเธอเสียตอนนี้ แต่ในหลางก็ยังบอกว่าตัวของเขายังไม่อยากจะเลิกกับนางแอน แอนมาเป็นคนฉลาด ทำให้คนอื่นมาเอาเปรียบฉันไม่ได้เหมือนแต่ก่อน ฉะนั้นฉันจะไม่เลิกกับแอนหรอกแม่ แล้วเองไม่อายบ้างเหรอ ที่ต้องให้ผู้หญิงออกหน้ารับแทนแบบนั้นน่ะ แล้วเมียเองก็ใช่ว่าจะเต็มใจ ไม่อย่างนั้นมันคงไม่ด่าเองแทบจะทุกชั่วยามที่อยู่ใกล้กันหรอก ขนาดพ่อแม่ผัวมันยังไม่เว้นเลย แล้วฉันต้องเลิกยังไงล่ะแม่ ฉันเลิกไม่เป็น แล้วมันจะยอมเหรอ ก็แค่บอกว่าเองน่ะจะขอแยกทางกับมัน แค่นี้แหละ เลิกกันตอนที่ยังไม่มีลูกนะมันง่ายจะตาย นายหลางก็พยักหน้าพร้อมกับพยายามคิดตามที่แม่ของเขาบอก ก็จะบอกว่าเขาก็เห็นด้วยกับสิ่งที่แม่พูด แล้วในคืนนั้นเองนายหลางก็ขอแยกทางกับนางแอน ซึ่งเขาลอกเลียนแบบทุกคำพูดของแม่ แม่พูดว่าอย่างไรเขาก็พูดกับนางแอนว่าอย่างนั้น เขาไม่คิดที่จะพูดให้นางแอนเข้าใจง่ายๆ หรือเขาพูดเองไม่เป็นก็ไม่อาจจะทราบได้ แต่นั่นทำให้นางแอนโกรธมาก เธอปฏิเสธคำขอแยกทางทันใด และยังเอาไปพาใส่แม่สามีอีกว่า คิดจะแยกผัวแยกเมียเขาน่ะใจบาปมากเลยนะ แกลองเลิกกับพ่อบ้างไหมล่ะ ก็ไม่ยอมอีก แกนี่มันหลายรอบแล้วนะอีแก นี่แม่พี่นะ เอจะด่าแม่พี่ทำไม เวลานี้คำพูดของนายหลางได้สร้างความประทับใจให้แม่ของเขาอยู่ไม่น้อย ถึงเขาจะดูงงงวย แต่คำพูดนั้นมันก็ออกไปในทางปกป้อง ฉันด่าได้หมดนั่นแหละ ตัวเองที่หน้าเซ่อเซ่อโง่โง่ฉันก็ด่า ขนาดแม่แท้ๆที่อุ้มท้องแล้วเบ่งฉันออกมาฉันยังด่าเลย คงมีแต่พระสงฆ์องค์เจ้าเท่านั้นแหละที่ฉันยังไม่ด่าน่ะ เมื่อนางแอนตอบอย่างนั้นผู้เป็นพ่อสามีก็ถอนหายใจ แล้วก็พูดกับนางแอนว่า แอนเอ้ย ด่าพ่อด่าแม่นะมันจะบาปเอานะลูก มีหรือที่นางแอนจะฟัง เธอฟังผ่านๆเท่านั้นแหละ มาถึงฤดูฝนช่วงนั้นพายุเริ่มโหมกระหน่ำ ต้นไม้ใบบางต่างก็ถูกลมพายุพัดจนโค่นล้มระเนระนาด แต่มันก็ยังไม่น่ากลัวเท่ากับการที่หลังคาบ้านถูกพัดหายไป บางบ้านก็หายไปทั้งแถบ เพราะว่าทำจากใบคาสาร จึงไม่แข็งแรงเท่าไหร่นัก ซึ่งบ้านของนายหลางเองก็แทบจะไม่ต่างกัน ฉันว่าถ้าฝนหยุดตก เราต้องหาสังกะสีมาทำเป็นหลังคาแล้วล่ะ เงินก็มีอยู่ไปหาซื้อเอาก็ได้ เวลามีพายุจะได้ไม่ต้องคอยกังวลแบบนี้ เอาสังกะสีมาทำเป็นหลังคาเดี๋ยวก็ร้อนตายกันหมดพอดี ไม่รู้เรื่องอะไรบ้างเลย นายว่าฉลาดไม่เห็นจะทำอะไรได้สักอย่าง เอาอีกแล้วนะอีแก่ มาด่าว่าฉันอีกแล้วนะ ทำไม ถ้าฉลาดนะก็คิดเองสิว่าควรจะทำยังไง อย่าคิดว่าเป็นแม่ผัวแล้วฉันจะไม่กล้านะ นางแอนชี้หน้าแม่ผัว พร้อมกับด่าต่อไปแทบจะทันที ตัวของพ่อสามีที่ฟังอยู่จึงต้องเอ่ยห้ามเพื่อหยุดยั้งศึก แม่สามีกับลูกสะใภ้ เอาละเอาละ แม่มึงก็พูดกับลูกสะใภ้ให้ดีๆหน่อยสิ แก่แล้วนะ เด็กมันอุตส่าห์ทำดีด้วย เราก็ควรจะดีตอบ นางหนูเอ้ย แล้วแต่เองจะสรรหากันแล้วกันนะ ยังไงก็ฝากด้วยเถอะ ขณะนั้นแม่ของนายหลางก็ไม่พอใจสามีเป็นที่สุด หาว่าสามีเข้าข้างลูกสะใภ้ ตัวของนางแอนแม้ว่าเธอจะไม่กลัวใคร แต่ก็รู้สึกอึดอัดอยู่ไม่น้อยที่ต้องอยู่ร่วมชายคากับคนที่ไม่ถูกกับเธอ อันที่จริงเธอก็ไม่ได้โกรธเกลียดอะไรแม่สามีเลย เพียงแต่จะให้เธอยอมอีกฝ่ายไปซะทุกเรื่อง ก็คงจะเป็นไปไม่ได้ เพราะปกตินิสัยของเธอนั้นก็ไม่ยอมใครอยู่แล้ว ต่อมานางแอนก็บีบบังคับให้นายหลางไปหาบ้านอยู่กับสองคน ถ้าให้เขาเป็นคนสร้างเองชาตินี้คงสร้างไม่เสร็จเป็นแน่ เพราะว่าตัวของนายหลางนั้นโง่เง่า เขาจะรู้วิธีสร้างบ้านได้อย่างไร แค่ทำเก้าอี้ที่ง่ายๆเขายังทำไม่ได้เลย ชาวบ้านก็ว่ากันว่า ข้าชักจะเริ่มไม่แน่ใจแล้วสิ ว่าผัวเมียคู่นั้นมันเหมาะสมกันหรือเปล่า คนหนึ่งก็โง่ตามคนไม่ทัน อีกคนก็ฉลาดเกินไป ไอ้เรื่องฉลาดเนี่ยฉันก็ว่ามันก็ดีอยู่หรอกนะ แต่ที่ไม่ค่อยดีคือความปากจัด ด่าใครไม่เลือกของเมียไอ้หลางมันน่ะละ ฉันอยู่ข้างบ้านได้ยินเจ้าตัวด่าทุกวัน ด่าผัวบ้าง ด่าแม่ผัวบ้าง ตอนนี้ก็ย้ายออกมาอยู่ด้วยกันเองแล้วนี่ไง คงจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วมั้ง ไม่มีวันไหนเลยที่ชาวบ้านจะไม่พูดถึงเรื่องของนางแอน สาวฉลาดปากร้ายกับสามีหน้าตาดี แต่ความคิดไม่มีของเธอ บางคนก็เห็นว่าเป็นเรื่องที่หนักเกินไปที่นางแอนไม่สนใจความรู้สึกของคนเป็นสามี ไม่ต้องมายุ่งกับครอบครัวของฉันหรอกนะ เอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะ พอมาอยู่กันสองคนนางแอนก็เปิดร้านค้าเล็กๆหน้าบ้าน ขายผักขายปลา แต่กว่าจะได้ขายก็ทำเอาเหนื่อยอยู่ไม่น้อย ไม่ว่าจะเป็นการปลูกผักที่ชาวบ้านทำกันง่ายๆ นายหลางก็ทำได้ไม่ดี และอีกหลายอย่างที่ทำเอานางแอนถึงกับต้องกุมขมับและด่าออกมาอย่างหัวเสีย ใครสั่งใครสอนให้พี่จับปลาไหลแบบนั้น ใช้นิ้วกดส่วนหัวของมันสิ มันจะได้ไม่ลื่นน่ะ จับข้างเดียวอีกแล้ว แขนข้างนั้นน่ะมันไม่อยากทำงานก็ตัดมันทิ้งไปเลยเถอะ พี่ก็กำลังพยายามจับอยู่ อย่าเพิ่งมาบ่นมาด่ากันสิ ก่อนแต่งงานก็จะพูดเพราะอยู่เลย เดี๋ยวก็พี่จ๊ะพี่จ๋า เดี๋ยวนี้ไม่เห็นจะเรียกแบบนั้นบ้างเลย สิ่งที่นายหลางพูดมันก็มีความจริงอยู่ไม่น้อย แต่นางแอนก็ยังคงไม่สนใจ ยังคงด่าว่าเขาอยู่อย่างนั้น ก็ใครใช้ให้พี่เป็นผัวที่โง่กันเล่า ตอนเกิดมาได้เอาสมองออกมาด้วยไหมเนี่ย ขณะวิธีปลูกผักดูแลผักพี่ยังไม่รู้เลย จับปลาพี่ก็ทำไม่ได้ เมียอย่างฉันนี่ต้องสอนไปซะทุกเรื่อง ฉันไม่น่าจับคนโง่ๆแบบพี่มาทำผัวเลย นายหลางก็พยายามจะไม่ตอบโต้อะไรอีก เว้นแต่ว่าจะสงสัยจนทนไม่ไหว ขณะเดียวกันพ่อแม่ของนายหลางก็เป็นห่วงนายหลางอยู่ว่าจะถูกนางแอนด่าว่าและใช้งานหนักอย่างไรบ้าง ซึ่งผู้เป็นแม่ก็อยากไปดูให้เห็นกับตาว่าทั้งสองอยู่กินกันอย่างไร ถ้าไปแล้วจะไปมีปากเสียงกับลูกสะใภ้อีกก็อย่าไปเลย ไอ้หลางน่ะมันโตแล้ว คงไม่ยอมให้ใครทำอะไรมันง่ายๆหรอก ถึงมันจะโตแล้ว แต่มันจะทันผู้หญิงเจ้าเล่ห์อย่างเมียของมันได้เหรอ สมมติว่าเมียมันสั่งให้ทำงานหนักๆ เงินทองไม่ให้จับ แล้วยังแอบสวมเขาให้มันอีกจะทำยังไงกันล่ะ ไปกันใหญ่แล้วนะ คิดอะไรเลอะเทอะอย่างนั้น ถึงเมียมันจะปากจัด แต่ก็ไม่เคยเห็นว่ามันจะมีท่าทีอย่างที่แม่ว่ามันเลยนะ พ่อเอ่ยแย้งขึ้น ในขณะที่แม่ยังพูดไม่จบ ครั้นพอพ่อว่าอย่างนั้นแม่ก็ถอนหายใจด้วยความรู้สึกละเฮีย อดที่จะคิดในใจไม่ได้ว่า ทั้งพ่อทั้งลูกก็โง่พอกัน วันนี้นางแอนบอกให้นายหลางนับจำนวนกล้วยที่จะเอาไปทำกล้วยฉาบว่ามีกี่หวี นายหลางก็นับตามที่ภรรยาบอกเป็นเวลาครึ่งชั่วยาม พอภรรยากลับมาก็เห็นว่านายหลางเอาแต่นับวนไปวนมาเหมือนว่าเขาจะจำไม่ได้ว่านับไปถึงไหนแล้ว ภรรยาเห็นอย่างนั้นก็ใช้นิ้วดีดไปที่หน้าผากของเขาทันที นับแบบนั้นเมื่อไหร่จะเสร็จ ตอนเด็กไม่เคยเรียนเรื่องนับเลขเลยหรือยังไง พี่นี่มันเกินกว่าคำว่าโง่จริงๆ ด่ากันอีกแล้วนะ ด่ากันทุกวันเลยไม่สงสารกันบ้างหรือยังไง นายหลางถามเสียงเรียบ แววตาก็สื่อถึงความน้อยใจในตนเอง ใครมันจะอยากด่าผัวได้ทุกวันล่ะพี่ แล้วที่ด่าไปน่ะฉันก็ด่าเพราะมีเหตุผล มีแต่พี่นั่นแหละที่ไม่เคยจำอะไรเลย ว่าแล้วนางแอนก็ตวาดด่าออกไปอีกรอบ ไม่นึกถึงตอนที่เธออยากจะได้อีกฝ่ายมาเป็นผัวเลย วันต่อมามีคนมาเร่ขายของถึงหน้าบ้านของนายหลางและนางแอน พอนางแอนเห็นเธอก็บอกให้สามีไปดู สามีก็ว่าง่ายรีบเดินไปดูตามคำสั่งของภรรยา พอคนขายเห็นนายหลาง เจ้าตัวก็รีบใช้ทักษะการขายที่ชาญฉลาดของตนในทันที ซึ่งนายหลางก็สนใจจึงนั่งลงเพื่อดูของที่จะขาย ฉันขายอันละสี่บาท ซื้อสามอันขายสิบห้าบาท เอาสามอันเลยไหมจะได้คุ้ม มันคุ้มยังไงไม่ทราบ คนขายเงยหน้าขึ้นมามองพลางกลืนน้ำลายลงคออย่างหวั่นเกรง แต่ยังไม่ทันที่เจ้าตัวจะตอบหรืออธิบายอะไรออกมา นางแอนก็เท้าสะเอวพร้อมสบถด่าออกมาเสียงดังว่า คงจะรู้มาว่าผัวฉันโง่ ก็เลยคิดจะโกงละสินะ แหม ของก็ขายได้ แถมยังได้กำไรอีกเนี่ย เปล่านะ ข้าไม่ได้คิดที่จะโกง คิดราคาแบบนั้น ไม่โกงยังไงไม่ทราบ อันละสี่บาท สามอันสิบห้าบาท กินกำไรเกินไปตั้งสามบาท หน้าเลือดแบบนี้ อย่ามาขายหน้าบ้านฉันอีกนะ ไม่อย่างนั้นจะเอาน้ำมาราดเข้าให้ ด่าขนาดนี้ยังจะนั่งอยู่อีก ไป คนขายได้ยินดังนั้นก็รีบหาบของแล้วเดินจากไปอย่างรวดเร็ว ของก็ขายไม่ได้ แถมยังถูกด่าอีกต่างหาก ส่วนนายหลางก็มองตามด้วยความเสียดาย ก่อนจะถูกภรรยาด่าว่า พี่หลาง พี่ก็เหมือนกัน นี่ถ้าฉันไม่ออกมาดูไม่รู้ว่าจะต้องเสียเงินสามบาทไปไหม ไปเลยเข้าบ้าน ไม่กี่ปีหลังจากนั้นนางแอนก็เกิดตั้งท้องขึ้นมาเป็นเรื่องที่น่ายินดีอยู่เหมือนกันแต่บางคนก็อดที่จะเอ่ยปากแซวในหลางไม่ได้ว่าเขารู้วิธีการทำลูกได้อย่างไรหรือนางแอนจะเป็นคนสอนว่าแล้วก็หัวเราะกันราวกับว่ามันเป็นเรื่องตลกในหลางก็ทำหน้างงเพราะว่าไม่เข้าใจ เราสองคนจะใช้วิธีไหนทำลูกมันก็ไม่เกี่ยวกับคนอื่น แล้วมายืนแซวคนอื่นแบบนี้ ว่างมากเลยเหรอ แค่แซวเล่นๆเองเองก็อย่าถือสานักสิ ทีหลังอย่ามาแซวผัวฉันแบบนี้อีกนะ ไอ้นี่ก็ไม่รู้จักตอบโต้บ้างซะเลย หลายคนก็แปลกใจอยู่เหมือนกันว่าทั้งที่นางแอนนั้นสุดแสนจะปากร้ายแต่เหตุใดผักและปลาที่ร้านของเธอจึงขายดีนักพ่อค้าแม่ค้าบางคนยังไม่สามารถขายดีได้ขนาดนางแอนเลยซึ่งชาวบ้านบางคนก็พูดกันว่า นางแอนมันควรจะมีของดีนั่นแหละ หรือไม่คนก็เห็นใจผัวมันก็เลยช่วยซื้อของก็ได้ ไม่กี่เดือนต่อมานางแอนก็คลอดลูกชายหนึ่งคนซึ่งมีหน้าตาคล้ายกับนายหลางเป็นอย่างมากเรียกได้ว่าถอดแบบออกมาเลยก็ว่าได้ปู่และย่าก็เห่อหลานยิ่งกว่าอะไรดีคอยเฝ้าหลานอยู่อย่างนั้นจนไม่ยอมกลับบ้านกลับเรือน ดีแล้วละ ที่ลูกหน้าตาดีเหมือนพ่อมันน่ะ แต่ก็กลัวว่าความโง่มันจะสืบทอดไปสู่ลูกมาหรือเปล่านี่นะสิ นายหลางได้ยินภรรยาพูดเช่นนั้นก็ไม่ว่าอะไรนอกเสียจากความรู้สึกเสียหน้า ต่อมาไม่นานพ่อแม่ของนางแอนก็ได้มาเยี่ยมเพื่อที่จะรับขวัญหลานที่เพิ่งจะเกิดได้สองเดือนนางแอนก็มีความสุขเพราะจะมีคนมาช่วยดูแลลูกด้วยขณะเดียวกันนายหลางก็วุ่นอยู่กับการค้าขายระยะนี้ก็ยิ่งขายดีอยู่ด้วยแต่ละวันมีคนเข้าร้านไม่ขาดสาย พ่อค้าถ้าฉันซื้ออันนี้พ่อค้าจะแถมอันนั้นให้หรือเปล่าจ๊ะ นายหลางมองตามมือของลูกค้าผู้ซึ่งเป็นสาวสวยก่อนที่ภรรยาของเขาจะเดินเข้ามา มีสมองคิดหรือเปล่า ของซื้อของขายจะให้แถมกันง่ายๆได้ยังไงเดี๋ยวกำไรก็หดหายหมดนะสิ ถ้าอยากได้นะก็ซื้อเอาไม่มีแถมอะไรทั้งนั้นแหละ ไอ้ผัวคนนี้ก็ไม่รู้จักปฏิเสธสมองหายหรือยังไงไม่ทราบ แหมพี่แอนก็คนกันเองแท้ๆแถมนิดแถมหน่อยไม่ได้เลยเหรอ แล้วก็เลิกด่าผัวได้แล้วนะสงสารเขา มันหายโง่เมื่อไหร่ฉันค่อยเลิกด่าหรือเว้นแต่ว่าฉันตายเท่านั้นแหละถึงจะหยุดด่ามันได้น่ะ พอนางแอนว่าอย่างนั้นแล้วอีกฝ่ายก็ได้แต่ส่ายหน้าอย่างระอาพลางหันไปมองในหลางที่ทำท่าไม่สนใจอะไรก่อนที่เธอจะเดินออกไปจากร้าน ค่ำวันนั้นป้ายิ้มซึ่งเป็นแม่ของนางแอนก็ได้รับอาสาเป็นคนทำกับข้าวให้ทุกคนได้กินแม่ก็ได้ตั้งหม้อแกงเอาไว้และได้ไปอาบน้ำคงเพราะเป็นความสะเพร่าจึงทำให้แม่ลืมไปว่าตนทำอะไรไว้ในครัวประกอบกับขณะนั้นไม่มีใครอยู่ในบ้านด้วย บ้านไหนมันเผาอะไรวะ ทำไมถึงมีกลิ่นไหม้ไหม้เนี่ย นางแอนว่าอย่างนั้นโดยที่ไม่รู้เลยว่ากลิ่นไหม้นั้นมันลอยมาจากบ้านของเธอเอง เวลาผ่านไปสักพักไฟก็เริ่มไหม้ในส่วนของห้องครัวอย่างรวดเร็วและกำลังจะลามไปส่วนอื่นพอทุกคนกลับมาก็ตกใจกันยกใหญ่และทำอะไรไม่ถูกยังดีที่ว่าไม่ใช่บ้านไม้หรือบ้านที่ติดไฟได้ง่ายไม่เช่นนั้นป่านนี้ก็คงจะวอดทั้งหลังไปแล้ว อะไรกัน ทำไมไฟถึงไหม้ได้ล่ะ แล้วอย่างนี้จะทำยังไงกันล่ะโธ่บ้านฉันอุตส่าห์สร้างมากับมือแท้ๆจริงด้วยข้าตั้งหม้อแกงเอาไว้แต่ข้าลืมสงสัยไฟคงจะไหม้หม้อแล้วลามไปส่วนอื่นแน่ๆเลย เมื่อนางแอนได้ยินแม่ของตนพูดอย่างนั้นก็ยิ่งโกรธเป็นอย่างมากจึงได้ต่อว่าด้วยความโกรธและโมโหไม่สนใจแล้วว่าใครจะเป็นลูกใครจะเป็นแม่ ช่วยกันดับไฟเร็วเข้าตอนนี้ยังดับทัน เสียงเอะอะของชาวบ้านก็ดังขึ้นพร้อมกับวิ่งไปมาโดยถือถังน้ำอยู่ด้วย ขณะนั้นเองนายหลางก็รีบวิ่งเข้าไปในบ้านโดยไม่ฟังคำห้ามของใคร มันจะวิ่งเข้าไปหาอะไรล่ะนะไม่กลัวตายหรือยังไงกัน นางแอนด่าว่าสามีอย่างนั้นก่อนที่เพิ่งจะนึกขึ้นได้ว่าเอาลูกนอนอยู่ในเปล ตายแล้วหมดกันทั้งบ้านทั้งลูกทั้งผัว หญิงสาวร้องไห้คร่ำครวญด้วยความเสียใจเป็นห่วงลูกผัวว่าจะตายคาบ้านที่กำลังไหม้ซึ่งแม่ก็ได้แต่กล่าวขอโทษด้วยความรู้สึกผิด ไม่กี่อึดใจนายหลางก็ออกมาพร้อมกับเด็กทารกในอ้อมอกเสียงร้องของเด็กทำให้ทุกคนรู้สึกโล่งใจว่าทั้งสองคงจะปลอดภัยแล้วฝ่ายนางแอนก็รีบวิ่งเข้าไปดูลูกพร้อมกับกล่าวขอโทษที่ลืมนึกถึงลูกเพราะตนมัวแต่ตกใจและนึกเสียดายบ้าน เองน่ะโชคดีนะที่ได้ผัวดีอย่างไอ้หลางมันนะ ส่วนลูกก็คงภูมิใจในตัวพ่อของมันมากแน่ ถึงพี่จะโง่และทำอะไรขวางหูขวางตาคนอื่นหรือดูไปที่ตลกขบขันแต่พี่ก็มีความรู้สึกเหมือนคนอื่น ที่พี่วิ่งเข้าไปถ้าที่บ้านกำลังจะไหม้พี่ก็ไม่คิดหรอกว่ามันจะมีผลตามมายังไงพี่คิดแค่ว่าอยากจะรีบหาลูกให้เจอเท่านั้นเอง ขอบคุณนะพี่หลาง ขอบคุณที่ทำเพื่อลูกของเราได้ขนาดนี้ ถ้าลูกโตขึ้นฉันจะบอกลูกว่าพี่เป็นพ่อเป็นผัวที่ประเสริฐมากแค่ไหน มาเถอะเดี๋ยวฉันจะทำแผลให้ ต่อไปนี้ฉันจะไม่ด่าไม่ว่าพี่อีกแล้ว ฉันขอโทษนะพี่หลาง นางแอนก็พูดทั้งน้ำตาฝ่ายนายหลางก็ได้แต่ยิ้มพร้อมทั้งพยักหน้าให้นางแอนนับจากนั้นหากว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่เธอก็พยายามใจเย็นไม่ด่าว่านายหลางอีกหากเขาไม่เข้าใจเธอก็จะค่อยๆสอนคล้ายว่าเธอมีลูกสองคนก็ไม่ปานแต่เธอก็มีความสุขดี บางทีเธอก็คิดอยู่เหมือนกันว่าเธอโชคดีที่เลือกนายหลางมาเป็นสามีเพราะถึงเขาจะโง่ทว่าเรื่องอื่นนั้นไม่มีอะไรให้น่าติเลยสักนิด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า บางคนเขาอาจจะไม่ได้หัวดี คิดคำนวณอะไรไม่ได้ อาจไม่ใช่คนหน้าตาดีให้ใครเหลียวกลับมาชม หรืออาจจะไม่ได้มีกำลังวังชาในการทำงานหนักๆ แต่บางทีคนผู้นั้นอาจจะมีหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตา นึกถึงคนอื่นก่อนตนเองเสมอ และคนประเภทนี้ก็มักจะเป็นที่รักของผู้คน